ผี 6 ตัว ผีตัวที่หนึ่ง ชอบดื่มสุราเป็นอาจิณ ไม่ชอบกินข้าวถั่วงาเป็นอาหาร ผีตัวที่สอง ชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีตัวที่สาม ชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน ผีตัวที่สี่ คบคนชั่ว มั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้า ชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดหวยถั่วโปไฮโลซิ่ง ผีตัวที่หก เกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผี อัปรีย์เอย มีทั้งสิ้นหกผีเป็นหนี้เอย